สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ชุดสองตัวบน และเลขดับ บน งวดนี้ ให้ดับ เลขชุดดับ กันมากกว่าเก่านะครับกันมากกันมากกว่าเก่า สำหรับ เลขดับบนนั้น คือดับชุดบนนะฮะดับชุดที่เป็นชุดสองตัว งวดนี้ ห้าสิบชุดนะครับงวดที่แล้วสามสิบสี่ชุดดับทั้งหมดทั้งหมด ดับทั้งหมดมาหลายงวดแล้ว เพราะผมลงมาทั้งหมด ไม่ ก็มียี่สิบกว่าชุดบ้างแล้วก็ไอ้สามสิบสี่ชุดนี่ลงมาทั้งหมดสามหรือสี่งวดเท่านั้นก็ดับ ทุกงวดนะครับดับดับทุกงวดยังไม่พลาดเลย และ หวยฮานอยก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับเข้าต่อเนื่อง ยังเข้าต่อเนื่อง ใครที่เป็นสายไม่กลัวเหนื่อย ก็ มีโชคมีลาภไปอย่างน้องดาวเมื่อวานก็ได้ค่ากับข้าวไปสองร้อยก็ดีใจแล้วสองร้อย กินได้ทั้งวันพออยู่บ้านนอกนะฮะอยู่บ้านนอกอยู่แถวแถวโคราชก็ สองร้อยก็ก็พอกินแล้วนะครับก็พอกินแล้ว <coughs> ได้ทุกวันก็ดี สองร้อยบ้างสามร้อยบ้างห้าสิบบาทบ้างก็เป็นค่ากับข้าวกันค่าน้ำค่าไฟ ก็ประหยัดไปอย่างหนึ่ง ส่วน ท่าน ผมอ่านไม่ออกนะผมคือผมตกภาษาไทยท่านชื่อ สถุนหรืออะไรสถุนหรือทวินก็ไม่รู้นะ คอมเมนต์มาว่า หวยผมไม่เข้าทั้งบนทั้งล่าง ผมก็ไม่รู้ว่าท่านดูมาจากไหน และได้ก่อนที่ท่านจะคอมเมนต์มาท่านไล่สัตว์เลี้ยงของท่านออกไป จากบ้านหรือยังผมไม่รู้เหมือนกัน จำไว้นะครับผมจะสอนให้ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะพูดอะไรจะรับแขกที่ไหน ที่มาที่มาหาท่านนะท่านต้องไล่สัตว์เลี้ยงออกจากบ้านก่อนก่อนนะครับเดี๋ยวจะอายมัน ท่านบอกว่า ไม่ถูกเลยทั้งบนทั้งล่าง <laughs> ที่เห็นนี้คือ งวดที่แล้วนะครับก็คือวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสี่ ในชุดนี้เป็นชุดยี่สิบเจ็ดชุด ผมจะขยายให้ดูนะครับ ท่านเห็นไหมฮะวงสีแดงๆเก้าเจ็ด ล่างนะครับเก้าเจ็ด ชุดยี่สิบเจ็ดชุดคือยังไม่ได้จับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับเพราะว่ามันจับไม่ได้เลขมันแปดตัว แต่ท่านคอมเมนต์มาว่า หวยผมไม่เข้าทั้งบนทั้งล่าง เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไร ผมคิดว่าท่านนะโตแล้ว โตแล้วนะครับ คือสุนัขเลียตูดไม่ถึงแล้วพูดกันง่ายๆภาษาเขาเรียกว่าภาษาไทย ภาษาชาวบ้าน เลขวิ่งของผมคือเก้า ตัวรองก็คือสองวิ่งล่าง นี่นะฮะที่ผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ข้างบนวิ่งเก้าข้างบนวิ่งเก้ากับหนึ่งข้างล่างวิ่ง เก้าและสองอ่านแล้ว <laughs> อ่านแล้วนะครับอ่านแล้ว ขนาดผมให้วิ่งล่างเก้าแล้วท่านบอกว่า เลขที่ผมให้ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างถามจริงๆว่าเอาเก้าไปลูดสิบเก้าประตูเนี่ย มันเข้าไหม ถ้าท่านวิ่งเก้ามันได้ตังค์ไหม วิ่งเก้าไปสัก หนึ่งพันล้านวิ่งสองไปหนึ่งพันล้านท่านได้กำไรเท่าไหร่ครับ สองพันล้าน แต่สำหรับท่านวิ่งเก้าไปสิบบาท วิ่งสองไปสิบบาทท่านก็ได้ยี่สิบบาท ท่านบอกว่าหวยผมไม่เข้า <laughs> หวยผมตัววิ่งเข้ามาสิบเก้า สิบเจ็ดงวดรวดนะครับและก่อนที่ผมจะลง YouTube ผมทดสอบมาเป็นสิบงวด ส่งเลขวิ่งไปให้ที่ต่างประเทศ ก็คือสหรัฐเขาถูกกันสามงวดเขาโอนตังมาให้ผมทางดับ ท่านยังประสาทประสาทเลอะเลือนน่ะ โตไม่อยู่ส่วนโตนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณสถุนหรือคุณทวินผมอ่านไม่ค่อยออกผมตกภาษาผมตกภาษาไทย ละอองสีนะครับละอองสี <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านที่คอมเมนต์มาด้วยนะครับท่านที่คอมเมนต์มาด้วย ส่วนคนที่ปัญญาเลอะเลือนก็ปล่อยเข้าไป พวกนี้ คิดแต่ทำลายคนอย่างเดียวไม่ได้คิดส่งเสริมเลย พรุ่งวันอาทิตย์ ผมจะเลี้ยงพระ พระเพลนะครับพระเพลทั้งวัดเจ็ดองค์ ก็บอกบุญไปยังใครที่จะร่วมก็ถวายเป็นข้าวผัดกล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นข้าวผัดร้านอาหาร หอมไกลที่อยู่ข้างข้างหน้าวัดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมจะไปเอาร้านอาหารที่นั่นประจำ มาถวายพระ ก็บอกบุญไปใครจะทำก็ทำเงินที่เหลือผมก็ทอดกฐินเพราะผมไม่ได้ใช้บัญชีส่วนตัวของผมนะครับใช้บัญชี ทางวัดก็คือศูนย์สองศูนย์สองนั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละ ยี่ เอ่อยี่สิบเจ็ด ชุดบนสองตัวนะครับก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด ห้า สี่ ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม สาม หก แปด สาม สี่ สาม สี่ หก และสี่ แปดนะครับนี่คือยี่สิบเจ็ดชุดบน ส่วน ยี่สิบ อ่ามาถึงเนี่ยสิบแปดชุดบนนะฮะลดลงมาลดลงมาเหลือสิบแปดไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้ว ลดเหลือสิบแปดก็คือตัดดับไปบ้างตัดดับแต้มไปบ้าง ไม่บ้างนะหลายตัว แล้วก็ตัดคู่ดับบ้าง ก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สาม แปด ห้า สาม และห้า แปดนะครับและห้า แปด ก็ชุดนี้เป็นชุด ที่เล่นได้นะครับที่เล่นได้ ส่วนสามตัวและชุด เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกนะสามตัวก็จะลงทางช่อง รัฐธงชัยมหาลาภนะครับรัฐธงชัยมหาลาภ ทีนี้ก็มา ถึงชุด ดับ งวดนี้ดับบนนะครับห้าสิบชุดเลย เราเอาห้าสิบชุดต่อไปอาจจะเป็น เจ็ดสิบชุดนะครับต่อไป <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นะครับผม อาจจะทำถึงเจ็ดสิบชุดก็ได้เพื่อ อยากจะให้สมาชิกและคนที่ดูคลิปของผม ได้มีโชคมีลาภกันทุกคนจุดประสงค์ของผมก็คืออยากจะให้ทุกคนมีลาภนะครับอยากจะให้ได้ค่ากับข้าวกัน ผมเคยลำบากมาก่อน เคยลำบากมาก่อน และตอนนี้ ก็ยังลำบากอยู่เพราะว่าต้องอดหลับอดนอน ทำหวย อยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องได้มีค่ากับข้าวกัน ก็จะทำให้ดีที่สุด ส่วน งวดไหนจะหลุดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับแต่ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด คนที่เขาตาไม่ดีเขาก็มองว่าหลุด <laughs> มันจะหลุดไปได้ไงในเมื่อตัววิ่งมันเข้า ประสาท พูดแล้วขึ้น <laughs> พูดแล้วขึ้น อยู่ใกล้ๆเดี๋ยว นั่งรถไปดีดหูเล่นซะเลยถ้าอยู่ใกล้ๆนะ ชุดดับ ก็เลยเอาไอ้เลขเบิ้ลมาผสมด้วย เพราะยังคิดไม่ถูก ก็มีหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้าสี่สี่หกหกสองสอง สามสามด้วยมั้งน่าคำสามสามด้วยนะครับ ทั้งหมดห้าสิบชุดนะครับห้าสิบชุดก็มี สองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองสองสี่สี่สองสามเก้าเก้าสาม หนึ่งสองสองหกหกสองสามสองหกสองอ้าวสองหกหกสองนี่สองครั้งเลยเหลือสี่สิบแปดเลย เลยเหลือสี่สิบแปดเลยดูมันใกล้ๆยังผิดเลย หกสี่สี่หก เก้าแปดแปดเก้าหกแปดแปดหก ห้าเก้าเก้าห้าห้าหกหกห้าหนึ่งสอง และเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหกหกเก้ามันจะผิดมั้งกระเป๋าเนี่ย เก้าศูนย์สองศูนย์ห้าสองเก้าเจ็ดแปดสี่สี่แปด สามสี่สี่สามสามสามแปดสามสามแปด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ไม่กล้า เอาสี่ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าและเจ็ดเก้านะครับและเจ็ดเก้านี่คือชุดดับ ชุดดับงวดนี้นะครับสองตัวบนชุดดับส่วนข้างล่างยังไม่ได้ทำนะครับนี่เดี๋ยวจะไปลงที่ช่อง รัฐ ธงชัยมหาลาภ พร้อมกับสามตัวบนชุดสามตัวบนด้วยนะครับ งวดนี้อยากจะให้เลขวิ่งมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่า งวดงวดนี้เขาก็ได้กันเยอะหลายท่านเหมือนกัน ส่วนท่านที่ไม่มีทุนวิ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้วมีออกกำลังกายออกได้ยี่สิบสามสิบบาทร้อยสองร้อยมันก็ได้ ก็ขออยากจะให้มันเข้าไปเรื่อยๆนะครับอยากจะให้มันเข้าไปเรื่อยๆ ส่วนฮานอย เมื่อกี้ก็เขาโทรมาสงสัยมา <laughs> ตามหาฮานอย ถามหาฮานอยยังไม่ได้ทำนี่เพิ่งทำเสร็จเพิ่งทำเสร็จนะครับก็จะลงให้ อ่าเพื่อนๆเอาไปหาข้าวกับข้าวกันด้วยวันนี้ หาข้าวกับข้าวกัน วันนี้วันที่สามนะฮานอยวันที่สาม เมื่อวานข้าวอร่อยเลยเจ็ดข้าวเจ็ดให้วิ่งแปดกับเจ็ดไป <coughs> เข้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับปกติ ไม่ได้เรียกว่าโม้เนี่ย แปดกับเจ็ดสองกับศูนย์ศูนย์ก็เข้าแปดกับเจ็ด เจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน วันนี้ก็ขอให้เข้านะครับก็ขอให้เข้าขอให้ทุกท่านได้มีโชคกัน ส่วนผมไม่ได้แทงไม่ได้เล่น <coughs> ทำอย่างเดียวทำให้พวกพวก พิเศษวิ่งหกกับห้านะครับหกกับห้า ก็มีหกห้าหกเจ็ดหกแปด ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เบิ้ลหกหกนะครับถ้าเบิ้ล แต่ผมได้พูดไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าจะเล่นเบิ้ล <laughs> เล่นมันตั้งแต่ศูนย์ยันเก้าเลยนะครับเล่นตั้งแต่ศูนย์ยันเก้าเลย เพราะมันไม่มีตัวกลับ <coughs> ปกติวิ่งวันนี้นะครับหกกับแปด หกกับแปด ระหว่างเก้า ให้ดอกจันไว้ด้วยนะครับให้ดอกจันไว้ด้วย ตัวนี้ดอกจัน สำหรับปกตินะครับดอกจันที่แปดก็มี หกห้าหกเจ็ด แปดเจ็ด แปดห้า จริงๆแล้วมันต้องแปดหกด้วย คือตัวนี้นะครับ เพราะมันเป็นเลขวิ่ง <coughs> ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหวยมีผิดมีถูกคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สวัสดีครับ